สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวัน วันพุธใช่ไหมครับ วันนี้วันพุธวันที่ สิบสี่ ก็เป็นอีกวันของเช้าวันหยุดนะครับ ในเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้Youpiker ใครไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนก็ หรือไม่มีกิจกรรมอะไรก็เข้ามาในแอปเรานะครับ แอป Youpik ก็สามารถที่จะเข้ามาแชร์นะครับ มาร่วมกิจกรรมดีๆในแอป Youpik กันได้นะครับ ส่วนใครที่เฉลิมฉลองหรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ ทีนี้ Youpiker นะครับลองมาดูในแอปเราดีกว่านะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นจากแอปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปที่ กลุ่ม ไลน์ ด้วยจะอัปเดตข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ของ Youpik ที่ ส่งเข้ามาให้แล้วก็แอดมินจะอยู่ในกลุ่มหลัก แล้วก็จะแชร์ข้อมูลมายังกลุ่มของพวกเรานะครับ เข้ามาหน้าแรกของแอปก็จะเจอกับวันพุธสุดเซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันพุธที่มีความดีงามยังไงบ้าง เดี๋ยวเข้ามาดูกัน วันนี้อากาศสบายๆนะครับ ก็ถือว่าเรามารีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวชี้แจงก่อนว่าทำไมต้องทำเป็นคลิปออกมา เพราะว่าจะได้กลับมาดูย้อนหลังได้ แล้วก็การรีวิวก็คือมันจะเป็นการสรุป เนื้อหาทุกอย่างนะครับ ในช่วงเช้านะครับ จากช่วงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับ เป็นการสรุปโปรกิจกรรมแคมเปญต่างๆของแอป Youpik เนี่ยให้ทางสมาชิกนะครับ ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ในกลุ่ม ไลน์ ของเรานะครับ ที่ทางแอดมินดูแลอยู่นะครับ ก็จะรับผิดชอบทำข้อมูลสรุปให้ นะครับ เพื่อว่าเราจะได้ไม่ไม่พลาดนะครับ ใครที่ยังไม่กดแชร์กด ไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ หรือกดกระดิ่งก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่รับชมผ่านทาง YouTube ก็อย่าลืมนะครับ ส่วนใครที่กดแชร์ ส่วนใครที่รับชมผ่านช่อง Facebook นะครับ สวัสดีนะครับ คุณธนาสิทธิ์นะครับ ใครที่รับชมผ่านช่อง Facebook ก็หรือทางเพจก็ก็ดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดหัวใจด้วยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือเพิ่งรู้จักกับ Youpik ก็ สามารถติดตามได้นะครับ สวัสดีครับ คุณเต๋าหรือเปล่าครับ เต๋าเต๋านะครับ เต๋าเต๋านะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ ติดตามกันได้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศไลฟ์สดแบบสบายๆกันเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็เข้ามาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ โอเค ถ้าใครยังไม่มีแอป Youpik ก็สามารถที่จะติดตามผ่านทาง Facebook ได้ เพราะว่าจะ ฝากลิงก์ใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจในสิ่งที่ กำลังพูดอยู่นะครับ หรือเป็นธุรกิจหรืออยากจะมีรายได้เสริมมีรายได้จากแอปมือถือตรงนี้นะครับ สามารถที่จะกดแชร์สินค้าจากแอปมือถือ แล้วก็รับค่าคอมกับเราทุกวันได้ก็ลองทักใต้โพสต์นี้มาได้เลยนะครับ ใต้โพสต์ไลฟ์สดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปลงในทาง เพจร้านให้ด้วยนะครับ ชื่อเพจร้านก็คือซื้อขายออนไลน์ Youpik นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ผิดพลาดยังไงก็จะลงใน Facebook ให้ด้วยนะครับ แต่ที่แน่ก็คือคลิปนี้จะทำเป็น คลิป YouTube นะครับ สามารถติดตามได้ในช่องของ Youpik Review นะครับผม โอเคครับ สมาชิก Youpiker ทุกท่านนะครับ หลังจากเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เข้ามาดู ในหน้าของ วันพุธสุดเซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้สามารถที่จะช็อปสินค้าในราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เปิดเข้ามาดูครับว่าสินค้าหนึ่งบาทมีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวในส่วนที่เป็น ตัวแคมเปญหลักๆในแอปมือถือก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาเข้าไปในกลุ่มของกลุ่มไลน์อีกทีหนึ่งนะครับ จะได้รู้ว่าทางเจ้าหน้าที่ของ Youpik เนี่ยในช่วงวันหยุดแบบนี้เขามีอะไรดีๆนะครับ มาฝากชาว Youpiker ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ช็อปได้แชร์นะครับ แล้วก็รับเงินค่าคอมมิชชั่นทุกวันนะครับ เฮงๆปังๆนะครับ พร้อมกับเคล็ดลับดีๆด้วยนะครับ หน้านี้ก็ถ้าใครสนใจก็แชร์ให้เพื่อนได้นะครับ เราสามารถที่จะกดแชร์มันจะมีปุ่มแชร์อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นปุ่มสีแดง ถ้าเราสังเกตเห็นจากแอปนะครับ กดปุ่มแชร์ตรงนี้มันจะแชร์ไปให้เพื่อนได้นะครับ นี่มันจะสามารถแชร์ไปได้ในโซเชียลนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดไหมครับ เดี๋ยวจะขึ้นข้างๆให้อีกทีหนึ่งนะครับ สามารถแชร์ไปที่ Facebook ไลน์ ไอ จี อะไรพวกนี้ที่เป็นโซเชียลของเราได้นะครับ เลื่อนมาก็จะเป็นเพจร้าน เป็น Messenger เป็น Twitter พวกนี้สามารถกดแชร์ไปได้หมดเลยนะครับ เมื่อเราแชร์สินค้านะครับ ไปยังโซเชียลของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ นะครับ หรือกลุ่มเฟซต่างๆ ใน Marketplace ต่างๆนะครับ กลุ่มซื้อขายต่างๆ ถ้ามีคนสั่งซื้อจากลิงก์ที่เราแชร์ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งยากในเรื่องของการ สต็อกสินค้าหรือจัดส่ง เพราะว่าเรามีระบบนะครับจัดส่งให้เป็นระบบของทาง LAZADA นะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนในแอป Youpik เพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นโซเชียลคอมเมิร์ซนะครับ เป็นแพลตฟอร์ม ซื้อขายออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะช็อปก็ได้เงินคืนนะครับ ไม่ว่าจะแชร์แล้วมีคนซื้อก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ โอเค ในส่วนนี้จะออกมาหน้าแรกก่อนนะครับ หน้าแรกนี่ สามารถที่จะกด ตรงสติกเกอร์นะครับ ถ้าใครเข้ามาหน้าแรกจะสังเกตข้างล่าง pop-up นะครับ เป็น Daily Reward นะครับ สามารถที่จะกดรับเงินได้นะครับ เดี๋ยวดูไปตามๆกัน โอเค ถ้าเรากดเช็คอินแล้วเราก็จะมีรายได้แบบนี้เป็นเงินรางวัลนะครับ สะสมนะครับ ให้ครบ สี่ร้อย ก็จะ มีเงินสดโอนเข้าบัญชีให้กับเรานะครับ ก็เป็นกิจกรรมเพื่อให้เราเข้ามาเช็คอินนะครับในแอปนะครับ ถ้าใครโหลดแอปแล้วก็ให้เข้ามาแอปทุกวันก็กดรับรางวัลทุกวัน สะสมครบ สี่ร้อย บาทก็สามารถถอนได้นะครับ อันนี้เราได้รับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแคปจอให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ โอเคตอนนี้ได้สามร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับ นี่สามร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับอีกประมาณ เท่าไหร่สามสิบบาทนะครับก็ก็จะสามารถถอนได้แล้วนะครับ สามารถถอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีเราก็จะได้ตามรอบบิลนะครับสามารถที่จะกดเช็คอินได้นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนได้นะครับเวลาแชร์ก็ก็จะมีปุ่มชวนเพื่อนตรงนี้นะครับ กดเช็คอินจะเป็นเช็คอินมุมนี้นะครับเดี๋ยวจะลองแชร์ให้ดูเป็นตัวอย่าง กดชวนเพื่อนปุ๊บ มันก็จะลิงก์มาแอดมินก็จะ แชร์ไปที่ กลุ่ม ไลน์ นะครับ นี่ก็จะมีก็จะขึ้นเป็น ไลน์ ให้ตอนนี้มีกลุ่ม ไลน์ ที่ดูแลอยู่สี่กลุ่มนะครับเดี๋ยวจะลองก็ดูตามไปด้วยนะครับ นี่ติ๊กเลยสี่กลุ่มกลุ่มงานออนไลน์นะครับแชร์ไป ใครใครที่เป็นสมาชิกของกลุ่มอยู่แล้วก็จะได้รับ message นี้นะครับข้อความที่แชร์ไปเนี้ยก็จะมีลิงก์สามารถที่กดลิงก์มันก็จะ เด้งมาที่หน้าจอของแอปนะครับเราก็สามารถที่กดเช็คอินตามได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีแอป Youpik ตอนนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ใต้ใต้โพสต์ใต้คลิปนะครับของ YouTube เดี๋ยวจะทำเป็น YouTube แล้วก็ฝากลิงก์ลงให้ Facebook นี้แล้วก็ในเพจให้ด้วยนะครับแล้วก็ในกลุ่ม ไลน์ นะครับซื้อขายออนไลน์นะครับ ดูไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปให้ดูนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลว่า ทำไม่ได้ทำไม่เป็นนะครับส่วนคนที่ดูไลฟ์สดผ่านเฟซอยู่ตอนนี้ก็อาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ของ YouTube ให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะทำเป็นคลิป ในการอ่าเนี่ยคลิปตัวเนี้ย จากมือถือของแอดมินให้ด้วยนะครับจะได้ดูตามไปก็จะ get เลยเข้าใจว่าอ๋อมันทำงานกันอย่างเงี้ยพอเขาได้เงินกันแบบนี้นะครับเขาแชร์กันอย่างนี้ถึงได้เงินนะครับ โอเคแล้วก็จะแชร์ไปที่กลุ่ม ที่เหลืออีกสามกลุ่มนะครับไม่ครบเลย อือฮึ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าแอปอีกทีหนึ่งนะครับย้อนกลับมา ดูหน้า นี้นะครับหน้า Youpiker นะครับก็เริ่มมีรายได้เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าใครสมัครหรือเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยสมาชิกก็มันก็จะเด้งมาที่หน้าจอของแอดมินนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็น ที่รวมนะครับเขาเรียกว่าเป็นที่รวมของเหล่าบรรดา Youpiker หรือคนที่สร้างธุรกิจที่อยู่ในทีมของแอดมินที่กำลังดูแลอยู่นะครับส่วนใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็ให้กดนะครับเข้าไปในลิงก์กลุ่มใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวในส่วนนี้นะส่วนเคล็ดลับเทคนิคต่างๆเดี๋ยวจะลงให้ในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เรามาดูกลุ่ม ไลน์ ก่อนนะครับ กลุ่ม ไลน์ ว่าเมื่อเช้านี้ทาง Youpik เขามีอะไรให้เราบ้างนะครับ เยอะเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่วันพุธสุดเซอร์ไพรส์นะครับ ปังปุริเย่นะครับ สงกรานต์นะครับ ดินปังคูณสองต่างหากนะครับ หมายความว่านะครับ เนี่ยเขาให้เรามาแบบเป็นค่าคอมมิค่าคอมมิชชั่นคูณสองหมายความว่าถ้าสมมตินี้เราทำคอมมิชชั่นได้หนึ่งร้อยเนี่ย ทาง Youpik เขาก็จะคูณสองให้เป็นสองร้อยใครได้คอมมิชชั่นห้าร้อยก็จะคูณสองให้เป็น หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นรายได้ดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ มีที่นี่ที่เดียวครับที่อยู่ในแอป Youpik นะครับ ก็คือเราเราคุยกันแบบไม่ต้องแบบหวือหวานะ บางบางช่องอาจจะทำแบบคลิปออกมาหวือหวา แต่อันนี้เป็นคลิปไลฟ์สดที่แอดมินจะออกมาพูดคุยสนทนากับ ทาง Youpiker นะครับที่แอดมินดูแลอยู่เท่านั้นก็จะเราก็จะคุยกันแบบปกติเลยนะครับ ว่าตื่นเช้าเราเรามีกิจวัตรยังไงบ้างหนึ่งก็คือเปิดแอป เช็คอินรับเงินรางวัลแบบฟรีๆนะครับสองก็จะมาดูว่ามันมีแคมเปญประจำวันอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นวันนี้มันมีวันพุธสุดเซอร์ไพรส์ก็ตรงกับวันพุธก็จะเป็นแคมเปญนะครับ ส่วนทางเจ้าหน้าที่ Youpik เขามี เขาเรียกว่ามันเป็นโบนัสดีๆเขาก็จะอัปเดตให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิก Youpiker ไม่ควรพลาดที่จะดูคลิปนะครับ ที่จะชมคลิปอัปอัปเดตนี้ เพราะว่าบางคน แอดมินส่งข้อมูลแบบ เพียวๆไปให้เลยนะครับ แชร์ไปให้ในกลุ่มก็อ่านแล้วจะไม่เข้าใจ นะครับ ก็มาดูว่า มาดูคลิปนี้ก็ด้วยนะครับ ประกอบกันว่า รายละเอียดมันเป็นยังไงแอดมินก็จะอธิบายให้ละเอียดขึ้นนะครับ สินค้า Super Flash Sale นะครับ มันเริ่มต้นที่หนึ่งบาทนะครับ เริ่มต้นที่หนึ่งบาท หมายความว่าตัวนี้มันทางร้านค้าที่เข้าร่วมนะครับ ที่เข้าร่วมมาเป็น partner เนี่ยเข้าเอาสินค้าเข้ามาลงขายในแอปของ Youpik อ่ะเขาจะ ลดราคาลงนะครับ หมายความว่าเขาจะ ทำกำไรให้น้อยลงสำหรับเขานะครับ แล้วเอากำไรส่วนต่างเนี่ยมาบวกเพิ่มเป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้นอกจากเราจะช็อปสินค้าในราคาที่ถูกมากๆเลย เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งบาทเนี่ยเราก็สามารถที่จะแชร์ออกไปแล้วมีคนซื้อเราจะได้กำไรสูงมาก และแถมอันสุดท้ายที่สามเนี่ยก็คือนอกจากเราจะได้ค่าคอมสูงแล้วทาง Youpik เขาก็จะคูณสองให้เราด้วยนะครับ ก็มาดูนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สินค้าพวกนี้ ดูสินค้าตัวนี้นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูข้างๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับไม้ถูพื้นสแตนเลสนะครับ ปกติเราซื้ออันที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า ถ้าซื้อวันนี้ก็เหลือแค่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ รองเท้าเนี่ยปกติรองเท้าผู้หญิงเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมครับ ก็ถ้าซื้อในวันพุธวันนี้ก็คือเหลือแค่หกสิบสี่บาท ตัวนี้คือเราจะช็อปเองก็คุ้มนะครับหนึ่งช็อปเองเราได้เงินคืนด้วย นะครับ ถ้าเราจะแชร์ต่อออกไปให้เพื่อนให้เพื่อนช็อปเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนที่เขาช็อปด้วยนะครับ เราทั้งเราทั้งเพื่อนก็จะได้สินค้าที่มีราคาถูกนะครับ แล้วก็ถ้าเราขายต่อเราก็ได้กำไรสูงด้วย แล้วก็ทางแอป Youpik เฉพาะวันนี้วันพุธเขาก็จะคูณคูณสองให้เรานะครับ สมมติว่าวันนี้เราได้ค่าคอม หนึ่งพัน คูณสองให้ก็เป็น สองพัน อย่างเงี้ยนะครับ คือรายได้ดีๆแบบนี้ก็จะอยู่ในแอป Youpik ถ้าเราถ้าวันนี้เราเพิ่งรู้จักแอป Youpik ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับก็โพสต์สอบถามใต้คลิปใต้โพสต์นี้ได้เลยนะแล้วก็ส่วนใครที่เป็น Youpiker ใหม่เพิ่งอัปเกรดนะครับรับสิทธิ์เป็น Youpiker นะครับสร้างรายได้กับทางแอป Youpik ก็สามารถที่จะแชร์โปรโมชั่นตัวนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆของเราได้เลยนะครับ อนอกจากวันพุธสุดเซอร์ไพรส์ก็ยังจะมี ตัวนี้นะครับ ลดกระหน่ำเดี๋ยวให้ดูเต็มจอเดี๋ยวจะขึ้นจอให้อีกรอบหนึ่งนะครับให้ให้เต็มเลย นะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับมันจะมีทั้งสินค้าที่ หน้าช็อปมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบห้า เป็นสินค้าที่อยู่ในช่วง season นี้นะครับเช่นสินค้าพวกเกี่ยวกับพวกโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแมสพวกเจลพวกถุงมือพวกน้ำยาอะไรพวกนี้มันเป็นสินค้าที่อยู่ในกระแสอยู่แล้วนะครับซึ่งยังไงเวลาที่เราแชร์ยังไงเราก็ เกิดออเดอร์แน่นอนนะครับยิ่งแชร์ยิ่งช็อปยิ่งได้เพราะว่าสินค้าในแอปนอกจากราคาถูกแล้วก็ยังมีกำไรที่สูงนะครับให้เรามีเงินคืนกลับมาทุกครั้งที่เราช็อปเองถ้าเราแชร์ไปก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนด้วยนะครับสวัสดีนะครับคุณอู๊ดหรือเปล่าครับดัมซิ่งนะครับสวัสดีครับทักทายกันนะครับเช้านี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับจะขึ้นหน้าจอข้างให้ด้วยนะครับ ออกไปก่อนเดี๋ยวจะดูในส่วนรายละเอียดให้นะครับ ลิงก์ตัวนี้จะจะถูกแชร์ลงไปในกลุ่ม ไลน์ นะครับถ้าใครสนใจก็ให้คลิกกลุ่ม ไลน์ แล้วก็เข้าไปร่วมดูรายละเอียดได้นะครับแล้วก็สอบถามขั้นตอนต่างๆวิธีการโหลดแอปยังไงวิธีการแชร์ไปยังไงนะครับแล้วเราจะรับรายได้เข้าบัญชีเรายังไงนะครับมีรายละเอียดสอนนะครับหรือจะกลับย้อนกลับไปดูคลิปย้อนหลังของแอดมินก็ได้ก็จะทำรายละเอียดไว้ให้หมดแล้วนะครับแต่ถ้าใครขี้เกียจย้อนไปดูคลิปก็กดลิงก์เข้าไปในกลุ่ม ไลน์ ได้เลยนะครับรายละเอียดก็จะ อยู่ในโน้ตกลุ่มทั้งหมดหรือจะสอบถามกับทางแอดมินเพียวๆไปเลยก็ได้นะครับก็มีการ ให้ข้อมูลตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยกเว้นตอนนอนนะครับ เลื่อนลงมาอ๋อนี่จะเป็นตัวอย่างนะครับสินค้านะครับก็จะเป็นพัดลมตั้งพื้นนะครับ ขนาดสิบสองนิ้วปกติราคาเท่าไหร่แปดร้อยกว่าบาทนะครับ ถือว่าลดเยอะมากนะ ราคานี้ให้ให้วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้สุดท้ายแล้วนะครับราคานี้จากราคาแปดร้อยเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับถ้าใครจะช็อปก็สามารถที่จะกดลิงก์ตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรีวิวของกลุ่มนะครับแอดมินแชร์มาให้แล้วแชร์มาให้ กลุ่ม ไลน์ แล้วเรียบร้อยนะครับใครที่เป็นสมาชิกในกลุ่ม ไลน์ ของแอดมินนะครับในทีมของเราก็สามารถที่จะคลิกลิงก์แล้วก็กดช็อปหรือว่าจะแชร์ออกไปเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นได้เลยนะครับ วิธีการทำงานสามารถสอบถามได้ในกลุ่ม ไลน์ ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพรายละเอียดให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆไหมนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับย้อนกลับมาดูในแอปอีกทีหนึ่งนะครับ แอปนี้ก็จะมีเคล็ดลับให้นะครับ เป็นเคล็ดลับดีๆเลยว่าหาหาค่าคอมยังไงอ่ะในช่วงวันหยุดยาว อย่างเช่นวันหยุดยาวๆเงี้ยเราจะหาค่าคอมยังไงนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้โหวันหยุดวันหยุดนี่คือแบบคนเขาก็ไม่สนใจอ่ะเขาใครเขาจะมาซื้อของกัน ใครเขาจะมานั่งช็อปออนไลน์กัน จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับอ่ายิ่งคนอยู่บ้าน ยิ่งคนออกไปไหนไม่ได้เนี่ย คนยิ่งซื้อของออนไลน์เยอะด้วย ยิ่งแอป Youpik เราเนี่ยมันเป็นแอปที่สามารถช็อปแล้วได้เงินคืนอ่ะนะครับ คือเราซื้อเองเราได้เงินคืนกลับมา ถ้าเราแชร์เองหรือบอกเพื่อนแนะนำเพื่อนออกไปก็เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยมันไม่จำกัด แล้วเพื่อนของเพื่อนของเราแนะนำออกไปก็คือเป็นรายได้กลับเข้ามาหาเราด้วยนะครับ เราจะทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับทำอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ work from home ก็ได้ work from anywhere ก็ได้นะครับ มันเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลคอมเมิร์ซยุคใหม่นะครับ ซึ่งของแอป Youpik ถือว่าเป็นที่แรกของประเทศไทยนะครับ ได้รับการสนับสนุนระบบจาก LAZADA นะครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งเราก็พูดย้ำกันครับให้เข้าใจบางทีคนใหม่เพิ่งมาเจอคลิปนี้ก็ จะได้รู้นะครับว่าโอเคเราทำไมเราต้องออกมาไลฟ์สดแนะนำแอป Youpik ทำไมจะต้องมาบอกว่าแอป Youpik มันได้เงินยังไง เพราะว่า เราต้องการรายได้ทุกคนต้องทุกคนมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องการรายได้เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นแอป Youpik มันเป็น แอปที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ง่าย ๆได้นะครับ นี่จะเป็นเคล็ดลับนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจออีกทีหนึ่ง เคล็ดไม่ลับนะครับเขาบอกว่าเคล็ดไม่ลับ หาค่าคอมยังไงในช่วงวันหยุดยาวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบรีวิวแบบคร่าวๆให้ดูนะครับ ปึ๊บนะครับ เน้นโปรโมทของถูกและดี อันนี้จะถือว่าเป็นเคล็ดลับนะ เดี๋ยวผมจะส่งลงกลุ่มให้นะครับในกลุ่ม ไลน์ นะครับ ส่วนในช่อง YouTube เนี่ยก็คือจะเป็นการแนะนำแบบคร่าวๆให้ให้ฟังเท่านั้นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะลงในกลุ่ม ไลน์ ให้อีกทีว่าข้อมูลจริงๆแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามกันนะครับ โปรโมทยังไงนะครับ อย่าโปรโมททีเพราะคนเข้าถึงน้อยนะครับ การโปรโมทถี่เกินไปคนจะเข้าถึงน้อยมากนะครับ ก็ให้กำหนดช่วงเวลาในการโปรโมทนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในแหละ นะครับ ในส่วนของไลฟ์สดจะไม่ไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ ใช้เทคนิคคำโปรโมทที่กระตุ้นนะครับ ความต้องการของลูกค้านะครับ เซลล์ล็อตสุดท้ายอะไรเงี้ยครับดีลด่วนจำนวนจำกัดลดแรงรับเทศกาลหมดแล้วหมดเลย อันนี้จะเป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคต่างๆ ว่าทำไมคนที่เขาโพสต์ทำไมเขาถึงโพสต์แล้วมี มียอดเข้ามา แล้วทำไมบางคนโพสต์แล้วทำไมมันเงียบใช่ไหมครับ มันจะมีเทคนิคนะครับ มันจะมีเคล็ดลับในการโพสต์ เขียนแคปชั่นยังไง ใช้คำยังไงนะครับ ใช้คำขาดยังไงคำขาดหมายถึงว่าเหลือแค่สิบชิ้นสุดท้ายอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ หรือจูงใจว่าโอเค อย่าเพิ่งซื้ออ่าอย่าเพิ่งทำออนไลน์ ถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องนี้อะไรประมาณนี้มันจะมีเทคนิคแบบง่ายๆนะครับ เทคนิคง่ายๆ แต่ว่าได้ผลจริงได้ได้ยอดจริงๆนะครับ แล้วก็ทำประสบความสำเร็จมาแล้ว ยอดขายปังมากนะครับ บางคนยอดขาย สัปดาห์หนึ่งก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ หมายถึงคอมมิชชั่นนะครับ ส่วนยอดอาจจะเป็นแสนไปแล้วนะครับ มีรายได้สัปดาห์ละ หลักพันอ่ะสมมติ ห้าพัน ต่อสัปดาห์ก็ยังโอเคใช่ไหมครับ บวกกับรายได้ประจำที่เรามีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราได้มาเพิ่มอีกสัปดาห์ละ ห้าพัน จากแอป Youpik แค่เราแชร์ออกไปแล้วมีคนช็อปเนี่ย เราได้ค่าคอมมิชชั่นก็ถือว่าเราเป็นรายได้เพิ่มเข้ามานะครับ ใครที่ใครที่ยังไม่มีแอปก็รีบโหลดตอนนี้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาด แล้วก็เข้ามาติดตามในกลุ่ม ไลน์ แล้วก็ใน ไลฟ์สดด้วยนะครับ สวัสดีคุณสิริพงศ์นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็ทยอยเข้ามาครับ คนน้อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะเอาสิ่งดีๆเหล่านี้ไปส่งต่อให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ ยิ่งส่งต่อมากก็ยิ่งได้รับกลับมามากนะครับ ได้อะไรครับ นี่รายได้นะครับ จากการแชร์สินค้าจากแอปโซเชียลคอมเมิร์ซของเรานะครับ ถือว่าเป็นอันดับอันดับหนึ่งแล้วนะครับแอป Youpik ตอนนี้ มาดูเทคนิคต่อไปการโปรโมทไอเทมที่จำเป็นในช่วงเทศกาล อย่างเช่นอย่างเงี้ยช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะครับ ก็คือขายดีมากคือสินค้าอะไรขายดีร้อนนี้ค่าคอมพุ่งอะไรพวกเนี้ยนะครับ ในทางแอปเขาก็จะคัดสรรสินค้าที่มันเป็นสินค้ากระแสเป็นสินค้าที่อยู่ในเทศกาลนั้นๆมาให้เราแล้วก็จะลดราคาลงนะครับ แล้วก็เอามากระตุ้นในในในเฟซของเราในโซเชียลของเราทีหนึ่ง นะครับ ให้ให้เพื่อนๆของเราที่เป็นโซเชียลของเราเนี่ยเกิด ความสนใจอยากจะช็อปอยากจะซื้อกับเรานะครับ ก็จะเป็นรายได้กลับกลับขึ้นมา โอเคคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะยาวเกิน เราคุยกันมากี่นาทีแล้วเอาประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะลงไลฟ์สดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปอ่า YouTube ให้อีกทีหนึ่งนะครับ จะฝากใต้ใต้โพสต์นี้ให้แหละ ก็เข้าไปติดตามในช่องอ่า YouTube ที่ช่อง Youpik Review นะครับ ก็คือการเป็นการรีวิวอ่าข้อมูลนะครับ ที่ส่งมาจากทางเจ้าหน้าที่ของอ่า Youpik แล้วแอดมินก็จะแชร์ต่อลงในกลุ่ม ไลน์ แต่บางคนยังไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่ม ไลน์ ก็สามารถติดตามได้ใน ช่องทาง YouTube ได้นะครับ ช่องทาง YouTube ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์มี ข้อมูลการติดต่ออยู่ใต้คลิปของ YouTube ให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นลิงก์กลุ่ม ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าไปเรียนรู้นะครับ จะเข้าไปเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้การแชร์สินค้า ผ่านมือถือนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Youpik ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้ใต้คลิปของ YouTube นะครับ เช้านี้ สินค้ามีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูกัน นะครับ ก็วันพุธสุดเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ยังอยู่ในเทศกาลสงกรานต์วันนี้ก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนกับครอบครัวหรือว่าเฉลิมฉลองนะครับ อย่างมีความสุขแล้วก็มีความ ปิติยินดีนะครับ <laughs> ปิติยินดี เอาเก็บเติมเอากำไรเติมพลังชีวิตในช่วงวันหยุดยาวๆเนี่ยเพื่อเอาไปใช้ในการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมีรายได้กับแอป Youpik ก็ให้กดลิงก์ข้างล่างนะครับ ที่สำคัญอย่าอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข้อมูลอัปเดตทุกวัน แอดมินจะออกมาอัปเดตข้อมูลนะครับ ส่งต่อข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ของ Youpik ลงมายังกลุ่ม ไลน์ นะครับ ถ้าใครยังไม่เป็นเพื่อนในกลุ่ม ไลน์ ก็สามารถติดตามได้ใน คลิป ของ YouTube หรือจะติดตามในไลฟ์สดนะครับใน Facebook นะครับ จริงๆมันมีหลายเฟซนะครับ ก็จะดูด ไลฟ์สดจากเฟซเนี่ยมาทำเป็นคลิปลง YouTube ให้อีกทีหนึ่งนะครับ สามารถที่จะแชร์ส่งต่อให้เพื่อนได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเราเกิดความสนใจก็จะสามารถสร้างรายได้ต่อๆกันออกไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ก็คงจะมีเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันคลิปหน้าครับ ว่าจะมีอะไรเด็ดๆนะครับ รายได้ดีๆให้กับเราบ้างนะครับ ให้ชาวสมาชิกของ Youpik มีรายได้ปังๆ วันนี้อย่าลืมนะครับ ค่าคอมคูณสองนะครับ เราทำได้เท่าไหร่ Youpik เพิ่มให้อีกสองเท่านะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้อย่าพลาดนะครับ ใครไม่ทำแต่เราทำนะครับ ใครทำคนนั้นได้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ